โอเคนะครับผมก่อนไปดูคลิปผมขออนุญาตฝากร้าน Sky Shop นะครับผมบริการฟาร์ม Blox Fruits นะครับผมครบวงจรไม่ว่าจะเป็นหาดาวฟาร์มเวลฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ทุกอย่างนะครับผม Sky Shop มีครบทุกอย่างเลยนะครับผมสามารถมาติดต่อได้ที่ Discord ของ Sky Shop หรือว่าแฟนเพจของ Sky Shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งสองอย่างไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz ศูนย์ เค นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม My Restaurant กันนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดนะครับผมแล้วก็ สอนวิธีการทำห้องปั๊มเงินสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มเงินแล้วก็หาเงินเร็วๆในเกมนี้นะครับผมสามารถดูคลิปผมเนี่ยเพื่อไปเป็นแนวทางแล้วก็เป็นแบบคลิปแนะนำในการสร้างห้องปั๊มเงินได้นะครับผม โอเคงั้นเรามาพูดถึงอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของ Celebrity หรือว่าลูกค้าคนดังนั่นเองนะครับผมซึ่งลูกค้าคนดังคืออะไรนะครับผมลูกค้าคนดังในเกมนี้นะครับผมจะมีโอกาสสุ่มออกเหมือนลูกค้า วี ไอ พี ทั่วไปนะครับผมโดยที่ลูกค้าคนดังหรือว่า Celebrity เนี่ยจะเข้าร้านมานะครับผมแล้วแล้วจะทำให้ลูกค้าคนอื่นเนี่ยเข้าร้านเพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับผมเช่นแบบว่ามีลูกค้าคนดังเข้าร้านมาใช่ไหมครับแล้วแบบ ผ่านไปพักหนึ่งเนี่ยจะมีลูกค้าแบบว่าลูกค้าทั่วไปเข้าร้านมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเหมือนเราเนี่ยเหมือนเรากด boost ตรงนี้เลยนะครับผมเหมือนเรากด boost ไอ้นี่เลยนะหกสิบห้า Robux แต่ว่า คือเป็นการกด boost ที่ไม่ต้องกด boost ประมาณนั้นนะครับผมโอเคซึ่งไอ้ลูกค้า เซเลบหรือว่าลูกค้าคนดังเนี่ยมันจะมาพ่วงกับไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือกล่องเพชรตรงนี้นะครับผมซึ่งกล่องเพชรตรงนี้เนี่ยถ้าใครได้อ่านเนี่ยมันจะเขียนว่า increase your chance of getting a celebrity customer แล้วก็จะทิ้งท้ายไว้ที่ stack นะครับผมก็คือกล่องเพชรกล่องนี้นะครับผมในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยจะเพิ่มโอกาสให้ ลูกค้าดาราเนี่ยมาที่ร้านเราเพิ่มโอกาสเยอะขึ้นนะครับผมและสามารถ stack หรือว่าซ้อนทับกันได้นะครับผมหรือว่าพูดง่ายก็คือยิ่งมีไอ้กล่องเพชรนี่เยอะเนี่ยจะทำให้ลูกค้าดาราเนี่ยเข้าร้านเราเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกระบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือระบบ sell item นะครับผมเราสามารถที่จะนำไอเทมที่เรามีหรือว่าไอเทมที่ไม่ได้ใช้แล้วสามารถนำมาขายได้นะครับผมแต่ว่าจะลด ลดราคาไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็คิดดีๆก่อนจะขายแล้วกันนะครับผมเช่นแบบ อ่าอันเนี้ยอันนี้คือขายได้อันละหกร้อยนะซื้อมาประมาณ สามพัน นะครับผมก็ลดลงไปพอสมควรเลยนะครับผมก็ถ้าแบบอันไหนที่แบบว่าโละโละแบบว่าจะโละทิ้งไม่ได้ใช้ก็มาขายทิ้งได้นะครับผมจะได้ไม่ต้องรกช่องเก็บของนะครับผมแล้วก็มี เอ่อโต๊ะเล็กเก้าอี้เพิ่มเข้ามานะครับผมเป็นแบบว่าแนวแบบสไตล์หรูหราประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้เขียนนะว่าเพิ่มโอกาสอะไรเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้เพิ่ม ไม่แน่ใจว่าเพิ่มไม่เพิ่มแต่ว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างสวยนะถ้าเอาไปตกแต่งแต่ว่ามันราคาค่อนข้างแพงพอสมควรเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตแล้วก็มีอัปเดตในเรื่องของชั้นเก้าเพิ่มเข้ามานะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมยังติดอยู่ชั้นสี่อยู่เลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยคนที่แบบว่าอัพไปชั้นแปดชั้นเก้าก็อัพต่อได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตก็คือเป็นเรื่องของพวกแก้บั๊กต่างๆนานานะครับผมบั๊กต่างๆที่เกิดขึ้นใน patch ก่อนหน้านี้ก็ทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณนี้สำหรับอัปเดตนะครับผม โอเคนะครับผมเรามาพูดถึง การทำห้องปั๊มเงินหรือว่าห้องฟาร์มเงินกันดีกว่านะครับผมซึ่งมันมีเงื่อนไขอยู่หลักๆคือสองเงื่อนไขนะครับผมแต่ว่าก่อนเราจะพูดถึงการปั๊มเงินเนี่ยผมขอพูดนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมว่าห้องปั๊มเงินเนี่ยจะมีผล ดีไม่ดีหรือว่า ฟาร์มเงินเร็วไม่เร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีพนักงานเสิร์ฟพอไหมเรามีเชฟพอไหมและอย่างคืออุปกรณ์ในการทำอาหารของเราเนี่ยเร็วหรือเปล่านะครับผมขึ้นอยู่กับพวกนี้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถทำได้เร็วทุกคนนะครับผมโอเคนะโอเคเงื่อนไขแรกในการทำห้องปั๊มเงินเนี่ยหนึ่งเลยคือเราจะต้องมีสองชั้นขึ้นไปนะครับผมคือเอาไว้หนึ่งชั้นชั้นไหนก็ได้เอาไว้เป็นห้องทำอาหารหลักนะครับผมเช่นผมเนี่ยเอาชั้นแรกเป็นห้องทำอาหารหลักจะเห็นได้ว่าพวกเตาพวกอะไรเนี่ยจะอยู่ชั้นหนึ่งหมดเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็เงื่อนไขที่สองคือเพื่อนๆนะครับผมจะต้องมี เพื่อนๆนะครับผมจะต้องมีเอ่อเลเวลที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าจะได้จ้างเชฟแล้วก็จ้าง พนักงานเสิร์ฟที่ได้เยอะขึ้นเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าทำห้องนี้แล้วเนี่ยพนักงานพนักงานเสิร์ฟไม่พอเชฟไม่พอก็ทำให้การเอ่อปั๊มห้องปั๊มเนี่ยช้าขึ้นประมาณนี้นะครับผม โอเคงั้นมาดูวิธีการทำห้องห้องฟาร์มดีกว่านะครับซึ่งอ่าอันดับแรกคือเราต้องทำห้องอาหารหลักก่อนซึ่งผมทำไว้ชั้นหนึ่งแล้วจะทำตามผมเลยก็ได้นะ โอเคผมทำไว้ชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วผมเนี่ยจะเริ่มทำที่ชั้นสามตรงเอ่อชั้นสามตรงนี้นะครับผมได้ปูพื้นรอไว้แล้วหรือว่าใครจะไม่ปูก็ได้นะครับผม ขั้นแรกนะครับผมให้เราทำการวางออเดอร์ก่อนนะครับผมวางจุดวางออเดอร์นะครับผมไว้ตรง ใกล้ๆจุดวาร์ปหรือว่าจริงๆวางทับไปเลยก็ได้มันไม่สวยผมก็เลยวางแบบถัดมานิดนึงนะครับผมเพื่อให้เวลาแบบมีลูกค้ามีแบบเอ่อพนักงานเสิร์ฟมาวางออเดอร์แล้วแล้วเชฟจะได้วาร์ปมารับออเดอร์ได้รวดเร็วทันใจนะครับก็วางไปครับผม แล้วก็วางเอ่อที่ล้างจานตรงนี้นะครับผมไว้ประมาณ สองถึงสาม ผมวางไว้ประมาณสามแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมประมาณตรงนี้เสร็จนะครับเราก็เริ่ม นำเก้าอี้มาวางเลยครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยเก้าอี้สามารถใช้เป็นเก้าอี้อะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกเลยแต่ว่าผมเนี่ยใช้เป็นเก้าอี้นี้แล้วกันสีแดงตรงนี้นะครับมันดูสวยดีนะครับผมซึ่งวิธีการวางเก้าอี้นะครับผมให้เราวางสี่มุมครับผม ก็คือบนล่างซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วก็วางโต๊ะหนึ่งโต๊ะแบบนี้นะครับผมนี่คือการทำห้อง ฟาร์มเงินนะครับผมแล้วมันแปลกจากปกติยังไงคือนี่ครับผมคือการวางให้เราซ้อนกันเพื่อให้แบบว่าสามารถวางโต๊ะได้เยอะแล้วก็สามารถรับลูกค้าได้เยอะนะครับผมนี่คือตอนนี้ผมมีเก้าอี้สีแดงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมเนี่ยสามารถที่จะ สามารถที่จะบีบลูกค้าหรือว่าบีบแบบเอ่อให้หนึ่งชั้นเนี่ยสามารถรับลูกค้าได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับผมคือวิธีตั้งก็คือให้เราพยายามซ้อนจากจุดเดิมไปให้มากที่สุดนะครับผมคือแบบ นี่ครับคือพยายามบีบจากจุดเดิมออกมาให้เยอะที่สุดครับผม แต่ว่าให้แบบว่าไม่ต้องมีที่เดินกันไปไปเลยก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับก็วางไปครับผม คือแนะนำว่าเป็นสี่คุ้มสุดนะครับผมถ้าถ้าบางครั้งเนี่ยเราวางหนึ่งอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับแนะนำเป็นสี่ไปเลยคุ้มสุดแล้วครับ โอเคครับผมมาก็วางไปครับผมสี่ครับ บางทีสามอะไรเงี้ยไม่คุ้มนะครับเอาสี่ไปเลยคุ้มคุ้มสุดแล้วนะครับ โอเคก็วางไปครับผม คือมันอาจจะแบบว่าพยายามหามุมของตัวเองนะครับผมมุมของร้านตัวเองดีๆนะครับผมเพราะเพราะว่าแบบบางครั้งวางไปอาจจะมีช่องว่างได้นะครับแต่ว่ามีช่องว่างก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะวางไปครับคือให้มันติดกันที่สุดอ่ะ ให้มีเนื้อที่น้อยที่สุดครับผม อ่ะผมตอนนี้ก็ได้ที่ละครับผมคือวางไปเรื่อยๆเลยนะครับ คือตรงนี้ผมมีแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเรามองทางเก้าอี้ดีนะครับผมเพราะว่าบางทีถ้าแบบวางมุมเก้าอี้ผิดเนี่ยเราก็ รับลูกค้าได้ไม่ครบสี่คนนะครับ เมื่อกี้ผมก็วางสลับไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะมึนแต่ว่าผมจะมองมุมกว้างให้ทุกคนเนี่ยมองได้ง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับผมมา อ่าตรงนี้ก็นี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บตรงนี้ครับ สังเกตได้ว่าทางเดินจะน้อยมากครับผมช่องว่างนี้จะน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าแลกไปด้วยความคุ้มค่าของลูกค้าเวลาแบบเวลาเรากดบูธหรือว่าเวลาเราให้ลูกค้าเซเลบเข้าร้านมันจะคุ้มค่ามากครับผม โอเควางไปเรื่อยๆครับผม โอเคตรงนี้ก็ได้จุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่าเก้าอี้ร้านผมเนี่ยจะใกล้หมดแล้วนะครับผม เก้าอี้สีแดงนะ โอเควางต่อครับ ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ครบสี เอ่อนี่ตรงนี้ครบโอเค โอเคครับอันนี้ครบก็วางไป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  ครบก็วางไปวางไป โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับผมครบที่หมดแล้วนะครับที่ก็แน่นหมดแล้วครับผมไปคือการวางโต๊ะนะครับหรือว่าใครจะวางโต๊ะก่อนก็ได้นะ ก็สังเกตดีๆนะครับผมคือวางโต๊ะคือมีเก้าอี้หันเข้าสี่ตัวแล้วค่อยวางอะไรแบบนี้นะครับ ไม่งั้นลูกค้าจะไม่รู้นั่งตรงไหนนะครับผมอาจจะแบบว่าวางไปฟรีๆก็ได้นะครับในบางครั้ง โอเคครับลูกค้าเริ่มเข้าร้านมาแล้วครับผม นี่ครับ ก็วางไปเลยครับผม มองดีๆแล้วก็วางไปเลย ชึบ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  โอเคครบยังเอ่ย น่าจะครบแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้นะครับผมจากเก้าอี้ประมาณหนึ่งร้อยสิบกว่าตัวตอนนี้ก็เหลือประมาณสิบกว่าตัวแสดงว่าเราเนี่ยสามารถ เราสามารถวางเอ่อเก้าอี้ในหนึ่งชั้นเนี่ยประมาณได้หนึ่ง หนึ่งร้อยตัวเลยนะครับผม ที่เหลือแล้วก็แบบพยายามตกแต่งสักนิดนึงเพื่อให้มันดูสวยงามขึ้นเล็กน้อยก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกเลยครับผม อ่ะผมวางต้นไผ่นิดนึงแล้วกันให้มันดูแบบว่าสวยงามนิดนึงนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับชั้นฟาร์มเงินนะครับซึ่งชั้นนี้จริงๆเนี่ยถ้าแบบว่าเปิดแบบเปิดบริการทั่วไปอะไรเงี้ยมัน เปิดให้แบบเล่นทั่วไปเนี่ยมันลูกค้าเข้าเต็มไหมก็ไม่เต็มนะครับแต่ว่าสามารถที่จะรับรองรับลูกค้าได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมก็สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งไอ้วิธีเอ่อวางห้องปั๊มเงินแบบนี้เนี่ยมันจะเห็นผลต่อเมื่อแบบเรา มาเห็นผลต่อเมื่อเรากด boost ไม่ก็ลูกค้าเซเลบเข้าร้านนะครับผมผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาตอนที่ไอ้ระบบลูกค้าเซเลบเข้ามาพอดีมันทำให้แบบว่าสามารถรองรับได้เยอะเช่นกันนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง GAz0K ด้วยกันนะครับผมถ้าผมพูดเร็วเกินไปหรือว่าติดๆขัดๆก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่ดูจนจบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดสมัครสมาชิกเพื่อ support GAz0K ด้วยนะครับผมโอเคอีกอย่างนึงคือเนี่ยครับผมผมซื้อมาวางตรงนี้ให้เยอะๆเพื่อเพื่อที่จะแบบสามารถเรียกลูกค้าดาราเข้ามาเยอะประมาณนี้นะครับโอเคงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย